เสียดายคุณกันจะเลิกฉายหนังและก็เปิดเสียงอีกแล้วด็อกเตอร์เสียดายจะเลิกฉายอ๋อพอดีว่าคุณกันบอกว่า พอดีว่านักสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยนะคะซึ่งนะคะก็ประสานเสียงกันทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเป็นขี้หมาสองกองอยู่ในประเทศไทยอ่ะมีเรื่องอะไรแม่งออกมาทุกคนมีเรื่องอะไรอีกสองตัวนี้ออกมีเรื่องอะไรอีกสองตัวนี้ออกแต่ตอนที่ประเทศไทยเนี่ยตกระกำลำบากมีคนตุยไป30ศพอีกสองตัวนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ขี้หมาสองกองก็ออกมาจากนั้นปุ๊บอีกันจอมพลังก็เลยเหม็นกองขี้หมาสองกองนี้อีกันจอมพลังก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เลิกก็เลิกไปเลยละกันรำคาญแต่ตัดความรำคาญเลิกไปซะเลยกันละกันแล้วก็อีกอย่างนึงไม่อยากให้พวกทหารเขาเนี่ยมีความรู้สึกต้องลำบากใจอ่ะเลิกกันไปเลยละกันพอเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถ้าเกิดไอ้พวกนักมนุษย์ไอ้พวกนักสิทธิ์พวกนี้จะไปดูแลพี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดนได้ก็เชิญไปเลยแล้วก็ถ้าเกิดจะไป support เจ้าหน้าที่ประเทศไทยเพื่อเอาแผ่นดินกลับคืนมาได้ก็เชิญไปเลยละกัน ดิฉันก็เลยบอกกันจอมพลังไป บอกว่าอะไรดร.มัลลิกาฉันก็เลยบอกไปว่าอย่า ไปสนใจเสียงหมาเห่าเลย อะไรนะ ถ้าเราจะเปิดเสียงหมาหอนก็อย่าไปสนใจเสียงหมาเห่าเลย เมื่อไหร่ขี้หมามันจะโดนเหยียบบ้างโอ้ยมันจะไปโดนเหยียบได้ยังไงล่ะทำไมล่ะมันไม่เคยทำอะไรเลยวันๆมันก็อยู่ที่บ้านมันแล้วก็อยู่ที่สภาอยู่ที่บ้านมันแล้วก็อยู่ที่ทำงานออกจากบ้านก็ไปที่ทำงานออกจากบ้านก็ไปที่ทำงานมันจะไปโดนเหยียบขี้หมาได้ยังไงขี้หมาไม่โดนเหยียบหรอกเนื่องจากมันจะไปโดนเหยียบได้ยังไงออกจากบ้านก็อยู่ที่ทำงานมันไปสองที่ทุกวันนี้มีเพื่อนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย